พี่ก้อยชอบอันนี้อ่ะมีคนทักมาหาหยีเยอะมาก
อืม
ไว้ไหนวะเนี่ย
รัวๆเลยนะ
เออของพี่ก็เหมือนกันเนี่ยพี่กำลังเรียน
ของของพี่มีเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าหยีอะ
มีมาลายู อืม
ทัก
พี่พี่จำได้คำเดียวเองอะ ไซไซ
อะไรอะ ใช่ใช่ก็เฮ้ยอะไรคะพี่ปุ๊ก
นั่งลุกดูก่อนหนูจะหาแว่นเผื่อนั่งทักแว่นงู
อะไร อะ ไม่มี มีตรงไหนอะ
พี่
วางไว้ตรงนี้
แว่นอะ เดี๋ยวแว่นอะไร
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
มันจะไปตอบแชทลูกค้า
รู้แล้วพอพออายุเยอะแล้วมันอ่านไม่ได้ใช่ไหมพี่คิดใหม่คิดดีๆ
อืม
ก็วางไว้แถวนี้
คนนั่งอยู่ดีๆมันรู้
รู้แล้วแต่ว่าให้คิดก่อน
หาไม่เจอ
ตะโกเขา
ว่าพี่อ่ะคิดใหม่จำจำจำใช้สมองจำ
อะ พี่หาแว่นอะไรคะ
หาแว่นสายตาจะไปตอบแชทลูกค้า
พี่ก้อย
เป็น
หนักมาก
แกลุกดูที่เผื่อนั่งทับแว่นฉัน
ดูสิพี่ก้อยยังไม่จบ
นี่นี่อยู่ในกระเป๋าก็นี่แหละ
มึงนี่
พี่ปุ๊กคิดได้ยัง
อะไร
คิดได้หรือยังว่ามันอยู่ไหน
วางไว้แถวนี้อ่ะก่อนออกไปี
ไม่ม ลองนึกดีๆสิพี่ปุ๊กวางไว้ตรงไหนอันนี้นิดเดียวเองนิดเดียวจะฉกแล้วอะ
อืม
อะไรฉกอะไรฉก
ถ้าเป็นงูฉก ถ้าเป็นงูโดนฉกแล้วล่ะค่ะ
ก็จำได้ว่าวางไว้ตรงนี้อ่ะ
พี่ก้อย
พี่ปุ๊กเอางี้ก้อยจะให้ตัวช่วยพี่อย่างหนึ่งนะ
อะไร
พี่อ่ะห้าสิบบวกแล้วถูกไหม
อืม
เออ
สิ่งหนึ่งที่พี่ต้องบำรุงคือเสื่อม คือคือก็ไม่ได้บอกว่าอะไรเสื่อมแต่ว่ามันต้องมีเสื่อมแน่ๆพี่รู้ไหมว่าอะไรเสื่อมตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรรู้ไหม
อืม อืม ใช่
แต่ว่าก็จะไม่บอกหรอกให้พี่ไปกินเองรู้ยังยังรู้รู้หรือยัง
เอ้ย รู้หรือยังแว่นอยู่ไหน
รู้อะไร
แว่นอยู่ไหนอ่ะรู้หรือยัง
ไม่รู้กูมาวางจำได้ว่าวางไว้แถวนี้
พี่ปุ๊ก
สมอง กูจำได้ว่าวางไว้แถวนี้สมอง
พี่ก้อยหนักมากแล้วว่าหยีว่าอาการเป็นห่วงแล้วบนหัวพี่ปุ๊กนั่นไงคะ
ไหน อุ้ย